กทมแจงนะคะ กรณีต้นไม้แล้วก็หญ้าที่ดูเหี่ยวแห้งในสวนป่าเบญจกิติ ระบุเป็นเรื่องปกติของสวนป่าเป็นไปตามระบบนิเวศ ไม่ได้เป็นการผิดปกติหรือการปล่อยปละละเลย นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร กล่าวถึงประเด็นที่โซเชียลมีเดียวิพากษ์วิจารณ์หญ้าที่ปลูกในสวนเบญจกิติ แห้ง รวมถึงน้ำที่มีกลิ่นเหม็น โดยระบุว่าสวนดังกล่าว เป็นสวนที่มีความหลากหลายทางธรรมชาติ มีสภาพความเป็นจริงในรูปแบบของป่ามากที่สุด เพราะฉะนั้นเนินที่มีหญ้าแห้งตายก็เกิดจากระบบนิเวศ ที่ทางผู้เชี่ยวชาญยืนยันว่าเป็นเรื่องปกติ ไม่ใช่หญ้าในสนามกอล์ฟที่จะต้องเขียวตลอดเวลา
ชี้แจงแล้วก็จริงแล้วมันก็เป็นสภาพคือว่ามันไม่ใช่สนามหญ้าไม่ใช่สนามกอล์ฟที่ต้องเขียวตลอดแต่ว่ามันเป็นความหลากหลายนะแต่เรื่องคุณภาพน้ำเดี๋ยวปรับปรุงให้ดีขึ้นก็ขอบคุณสำหรับคำที่ประชาชนติชมมานะเดี๋ยวแก้ไขครับ
ก็คือสรุปคือไม่ตาย
ก็
แต่เป็นต้นไม้
คือมันอาจจะมีตายบ้างแต่ว่าเดี๋ยวก็คือเหมือนในป่าใช่ไหมในป่าบางทีหน้าแล้งก็แห้งพอหน้าฝนก็เขียวก็ไปไปมาอย่างเงี้ยเดี๋ยวท่าน
ตามระบบนิเวศของ
ใช่
ต้นไม้
มีความหลากหลายมันไม่ใช่เหมือนสนามกอล์ฟที่ว่าต้องเขียวตลอดน้ำมาอย่างนี้นะแล้วที่เขาชี้แจงนะ